สบายดี สบายดี FC บ่าวแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง สบายดีเบิดทุกๆ ท่าน บ่ว่าจะเป็นอยู่ในต่างประเทศ หรือว่าอยู่ในประเทศเนาะ แล้วก็ FC ทางประเทศไทยนำเนาะ หลายๆ ประเทศเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวแพง มื้อนี้บ่าวแพงก็สิเข้าไปเอาข้าวให้คนที่บ่มีข้าวกินเนาะพี่น้องเนาะ เป็นของอ้ายพร ซื้อซอยป้าเมา 20 กระสอบเนาะ เมื่อก่อนพ่อเฒ่าทุยเสียชีวิตไป บ่าวแพงก็นำไปซอยเพิ่นหกกระสอบ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 14 กระสอบ บ่าวแพงก็ได้นัดคนที่ไปหาเพิ่นเนาะ มีหลายคนอยู่พี่น้อง อึดข้าวเนาะ คนที่บ่มีข้าวกินก็มี ยายเตี้ยก็อึดข้าว แล้วก็ป้าพี่น้อง แม่เฒ่าน้องวันใหม่ก็อึดข้าวคือกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ป้าสาก็อยู่บ้านศรีสว่างพี่น้อง หมู่บ้านศรีสว่างเนาะ เพิ่นบ่สะดวกมา บ่าวแพงก็สิเอาคน ให้คนเอาไปให้เพิ่นเนาะ บ่าวแพงก็ไปเบิ่งมาแล้ว แต่ก็ขอโทษขออภัย บ่าวแพงบ่ได้ถ่ายครอบครัวให้ บ่ได้ถ่ายครอบครัวเนาะ ในครอบครัวให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหลังบ่าวแพงสิให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่ายากจนส่ำใดเนาะ บ่าวแพงก็ไปนัดเพิ่นมาแล้วพี่น้อง 9 โมงเช้าเนาะ นัดกันก็หลายคู่หลายคน ก็ถ้าเบิ่งถ้าชมเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวแพงก็เตรียมตัวสิเข้าไปบ้านแล้วแหละ เข้าไปเล้าป้าเมาเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นบ่าวแพงก็ขอขอบบุญขอบคุณ ขอบมกขอบใจไปทางอ้ายพรอยู่ทาง USA เด้อ ที่ซอยเหลือเข้ามาเนาะ ซอยซื้อข้าวป้าเมา และอีกอย่างก็ซอยเหลือคนที่บ่มีข้าวกินให้เพิ่นมีข้าวกินเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าให้ครอบครัวละกระสอบ ทางอ้ายเพิ่นว่าก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆ ก็ขอให้บุญค้ำนำสู่เด้อทางอ้ายพรเนาะ บ่าวแพงก็ดีใจหลายที่ได้เป็นสะพานให้อ้าย แล้วก็ได้เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ทุกๆ คนเนาะพี่น้องเนาะ ก็นัดกันไว้พี่น้อง บ่าวแพงก็สิเตรียมโตเข้าไป แต่ก็สิมีผู้มาก่อนมาหลังนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่ตรงเวลาเสมอไป บางคนอาจสิยากเวียกยากงานเพิ่น เพิ่นก็สิมาช้าแหน่เนาะ ก็ถ้าเบิ่งถ้าชมเด้อพี่น้อง ว่าสิมีจักคนเนาะ บ่าวแพงก็สิทยอยแจกไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ทยอยให้ไป ไปสืบมาว่าบ่มีข้าวกิน บ่าวแพงก็สิไปบอกเพิ่นให้เพิ่นมาเอา ถ้าบ่าวแพงสิเอาไปให้เพิ่นไกลเนาะพี่น้องเนาะ ไปลำบาก ก็ให้เพิ่นมาเอาเองเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง การเดินทางมันก็บ่สะดวกเนาะ เพราะว่าข้ามห้วยข้ามฮ่อง ก็ขอโทษขออภัยเนาะ ก็ให้เพิ่นมาเอาเอง เพิ่นก็สิมาเอาเองก็ได้เนาะพี่น้อง มีมอไซค์ บางคนบ่มีรถมาก็สิฝากไปนำพี่น้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ກະບ່າວแพงกะดีมกดีใจหลายๆเนาะ ที่ได้เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดี และก็ได้เฮ็ดความดีซ่อยเหลือคนยากจน ซ่อยเหลือคนอดอยากเนาะ แพงกะดีมกดีใจและก็ภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะ ที่ได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่น บ่าวแพงกะซ่อยหยังบ่ได้หลาย แพงกะได้เป็นแต่กระบอกเสียงให้เพิ่นเนาะ แล้วกะทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นมกเห็นใจ เพิ่นก็ซ่อยเหลือเข้ามา บ่าวแพงก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้ทุกคนเนาะ ก็ซ่อยเหลือเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลเบิดสู่ๆทุกคนเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ได้ บ่ได้ให้ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ มาให้กำลังใจส่ำนี้ก็สาธุเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้บุญนำกันแหละเนาะ ถึงเฮาบ่ได้ให้ เฮาคิดอยากทำบุญซ่อยเหลือก็ได้บุญแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สาธุซื่อๆก็ได้บุญแล้ว อันนี้ก็บ่าวแพงก็สิขอเวลาเข้าไปบ้านก่อนเนาะ บ่าวแพงก็สิโจะคลิปไว้ก่อน ก็ถ้าพบถ้าพ้อกันอยู่เฮือนป้าเมาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ก่อนอื่นก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงแหน่เด้อ FC ทุกๆคน แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกๆคนเนาะ บ่าวแพงก็ดีมกดีใจหลาย มื้อนี้สิได้แจกข้าวแล้วก็สิได้เฮ็ดบุญเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันอยู่เฮือนป้าเมาเด้อ สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็สิมาหาแม่ใหญ่สาพี่น้อง แม่ใหญ่สา เพิ่นก็เป็นพี่น้องเป็นป้าบ่าวแพงนี่แหละพี่น้อง ที่ขาดข้าวคือกัน วันนี้ก็มากับน้องวันใหม่กับแม่ใหญ่น้องวันใหม่พี่น้อง สิพาเพิ่นไปเอาข้าว แล้วก็เพิ่นไปบ่ได้ เพิ่นอยู่ผู้เดียว สบายดี สบายดี เฮ็ดหยังอยู่
<laughs>
ฮะ
มึงก็ไปแข่งงาน
เอาข้าวมาให้ ข้าวเบิดแล้วบ่ข้าวนะ
มันเขากินไง
เบิดแล้ว
ขอทานเนี่ย
เหิน
ว่าอะไร
บางเทื่อก็ไปกิน
มองหา
แม่น บางเทื่อก็ไปกินนำยายอ้วนพี่น้อง หูเพิ่นบ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยินดอกเว้าส่ำหนึ่งนี่ ไผนี่วันใหม่ ฮะ บอกดู
บอกนะแม่
สา
ฮะ
แม่สา
คือแม่หลายแท้ บ่วันใหม่ มันก็อยู่เฮือนผู้เดียวพี่น้องนี่แหละ เฮือนซานเพิ่นก็ได้ นี่แหละ อันนี้ก็ลูกชายเฮ็ดไว้ให้อยู่พี่น้อง ลูกชายเพิ่นเฮ็ดไว้ให้อยู่อันนี้นะ ลูกชายก็มีครอบมีครัว เพิ่นมีแต่ลูกผู้ชายพี่น้อง ไปนำครอบนำครัวเบิด เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวอันนี้นะ ก็บ่มีข้าวกินพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวแพงก็สิให้แม่เฒ่าน้องวันใหม่เอามาให้เพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นเนาะ บ่าวแพงก็ กินข้าวกับหยังมื้อนี้ป้า
ยังมันบ่ได้กิน
บ่มีแนวกิน
<laughs>
คือบ่ไปหา
ก็ไปหายังนึกบ่ได้มันแดด
<laughs> มันแดด เฒ่าแล้วพี่น้อง
คือบ่ไป
คือบ่ไป วันใหม่พาป้าไปหากินน่ะเด้อ
ได้เมื่อยได้ บ่มีรถถีบไป
รถถีบไปไสแหละ โซ่ขาด โอ้ย
โซ่ตก
รถถีบโซ่ตก แล้วกันพี่น้อง น้องวันใหม่ก็โซ่ขาดโซ่ตก บาดนี้บ่ได้ไปไสแหละ นอนอยู่ไสนอนน่ะ นอนอยู่ในพุ้น
เงินมุ้งป้า
แล้วเจ้าเข้าทางใดบาดนี้
มือทางเข้าทางหลัง มือทาง
ตัวนี้เด้ซั่นแหละ ปิดตายเลย
แค่ค่าจื้อไว้หาไก่เข้า
ไก่เข้า
แล้วเข้าทางอ่ะ พักกระกู้มือทางอ่ะ
อ๋อ สิเอาให้ป้าลางเอามาให้เด้อ ข้าวนะ กระสอบหนึ่ง เนาะ อ้ายฮักเพิ่นซื้อให้ ให้แจกคนบ่มีข้าว
เออ
เนาะ
ขอบใจแม่ แม่
<laughs> ป้าวันใหม่ปะ เข้าบ้านปะ ให้แม่น้องวันใหม่เอามาให้ป้าพี่น้อง บางทีเพิ่นก็ไปกินนำยายอ้วน เทื่อกะยายอ้วนก็มีหยังก็แบ่งมาให้เพิ่นกินเลยๆ ปะ ไปขึ้นรถ งานถ่ายรูปเอาแม่
โอ้ ข้าวละ ขายแม่
ปะ ลุกๆ โอ้ พี่น้อง แม่เฒ่าน้องวันใหม่ นะครับ แม่นั่นนะกับป้าบ่าวแพง สิฝากข้าวมานำเพิ่น เพิ่นไปบ่ได้พี่น้อง เฒ่าแล้ว อายุหลายแล้ว ไปเจอกันอยู่บ้านนาโมงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้มาถ่าก็มาแล้ว บ่าวแพงก็ออกมาเอา ตอนนี้ก็มาแล้วพี่น้อง แม่นวลก็มาแล้ว สาวสร้างก็มา แม่นวลเตรียมมาเอาข้าว
เตรียมมาเอาข้าว
ครูดาวก็นอนอยู่เปลพุ้น
เฮ้ยหนู ไม่โชว์นะ เราไม่โชว์นะเว้ย
บัดโซ่หำแล้วบ่
มา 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 มา
<laughs>
มา
ก็น้องวันใหม่กับแม่อยู่พุ้น ว่าพี่น้อง ตอนนี้ก็ป้าเมากำลังสิไปเปิดเล้าเนาะ มื้อนี้ก็มากันจักคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เทิงป้าสาพี่น้อง สิให้ป้าลางเอาไปให้เพิ่น แม่เฒ่าน้อง แม่เฒ่าของน้องวันใหม่ วันใหม่สบายดีกล้องยัง
สบายดีนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไป มาเอาหยังมื้อนี้
มาเอาข้าว
มาเอาหยัง
ข้าว
มาขอบมกขอบใจอ้ายไว้ อ้ายพรไว้
ขอบมกขอบใจเด้ออ้ายแพง
อ้ายพร
อ้ายพร
ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้อยู่ดีมีแฮง ให้รวย
รวย
ไป บ่าวแพงก็ขอขอบมกขอบใจเด้อทางอ้ายพรเนาะที่ซอยเหลือ คนบ่มีข้าวกินก็ดีมกดีใจนำเพิ่น
บ่าวแพงเจ้ามากก็สิเป็นตากล้องให้ ไม่ไหว <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนคิ้วให้บ่าวแพงขึ้นบ้านนี้ป้าเมาลุยเลยเด้มื้อนะอาบน้ำแล้วมื้อนี้บ่ขอลุย
มื้อนี้มาจากคน
ให้เด้อ โอ้ยจักผู้ใด
แบกประเภทมา
เออยังเมื่อเฮือนบ่ เอาเมื่อซะ ทางบ่าวแพง
สบายดีพี่น้องสบายดี FC เบิดทุกคนมื้อนี้ก็มายกข้าวเนาะ
เอายกคนละส่วนลงทยอยไป
ครูดาวเนาะ เอาแล้วขอบมุกขอบใจทางอ้ายพรเพิ่นเด้อทาง USA
เดี๋ยวเอาไป
หิวคนละส่วน ที่ละสองบ่หรือที่ละสอง
ทีเลย
อ่ะครูดาวเหียบห้อย
เอาไปสีนั่นนี่บ่นี่ แน่อันยืมนั่น รถเข็นเสียไป
เด้ขั้นหนึ่งอยู่ค่ะ เอาสองขั้นติมจังไว้
สองกระสอบเลยน้อง
ของแม่นวลหรือว่าป้านวล อ่ะครูดาวขอบใจทั้งอ้ายพ่อแน่
โดย ก็ขอขอบใจหลายทั้งอ้ายเพิ่นเนาะที่มาช่วยเหลือเฮาวัน ที่ผู้บ่มีข้าวกิน ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะเงินคำหลั่งไหลคือข้าวที่เพิ่นทานมานะแบบมีแต่แนวข้าวเพิ่นน่ะนะ
มีแต่สิ่งดีๆไหลเข้ามาเนาะ
มีแต่สิ่งดีๆบ่ว่าจะเป็นเงินคำหรือว่าสุข
โดย
ให้เพิ่นไหลเข้าหาเพิ่นน่ะนะ
โดย
อยู่ดีมีแห้ง
สาธุเด้อขอให้สมพรปากครูดาวเนาะ
โดย
ให้อ้ายมีความสุขความเจริญมีแต่สิ่งดีๆ ไหลเข้ามาในชีวิตเนาะ
คือดังที่เพิ่นทานข้าว
แม่น
ไปบาด
เอาอยู่เข้ามาโลด รถทั้งก้น <laughs> รถทั้งก้น <laughs> เมื่อนี่ขกซีมานเนาะเมื่อนี่ มานอีกแล้ว
ไปทีละคน
แม่นได้ทีละคน
สบายดี ขอบใจหลายๆให้ขอสุขภาพเพิ่นเข้มแข็งให้เพิ่นหั่งเพิ่นมีให้ร่ำให้รวยเงินทองให้ไหลมาเทมาเนาะให้เพิ่นช่วยเหลือ ให้อยู่ดีมีแฮงใช้พี่ย่อให้บาท
นะพี่น้อง
เอา
ปลาลางก็สิเอาไปให้ปลาสานำพี่น้องสองกระสอบเนาะ
เดี๋ยวสิเอาซองเลยบ่
อยู่ได้บ่มันบ่ได้
อยู่ได้บ่
ได้มันบ่ได้นะ
ก็ได้คันอยู่
แต่ว่าตัวนี้เอาอวยทางนี้
เออหวง
หมดแล้วสิเอาเป็นกระเปลือกเมื่อมันก็ยากเอาให้
อ่ะ คันบ่ได้ก็คันบ่อยู่บ่ได้ก็เข้าแพงอยู่
เนาะ
โอ้ยสิมาอยู่ให้บ่ยิ้มไปเปื่อยมาน่ะเนาะ
การคิดมาก
กินโลดยาน่ะ
อยู่ก็หายแน่
ปล่อยใส่เลย
มา
ไปอยู่ไป
ลูกเพิ่นบ่มักข้าวยังหวะโอ้ย
เอาเอา
ไป ไปเลย
ลูกเพิ่นบ่เอา
พี่อยู่รถเข็นพี่
เพิ่นปฏิเสธตัวนี้ได้สักไปสิยอดเลย
โอ้ย
ได้อันได้ยา
เนาะ
มีแห้งเลยเนาะพี่
เอิ้นมาได้นี่
พี่น้อง หลังจากที่เอาเขาไปเรียบร้อยเนาะ
เด้อพ่อเสี่ยวพ่อเสี่ยวพ่อได้อหาลูก
ก่อนอื่นเนาะบ่แพงก็สิให้เพิ่นขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจไปทางไอพรที่ซอยเหลือ ให้ผู้ที่บ่มีข้าวกินเนาะพี่น้องเนาะซอยซื้อข้าวปลาเมาแล้วก็ให้เอามาให้คนที่ขาดแคลนหรือว่าคนขยันแต่ก็ขาดแคลนเนาะพี่น้องเนาะก็ซอยเหลือกันไปก็ขอบมกขอบใจเพิ่นดู ให้พรเพิ่น
ป้าเมาเนาะเอาไผสิเว้าเว้าก่อน
พี่น้องอันคือ อึดอยากอันเพิ่นช่วยเหลือมาขอขอบมุกขอบใจละลายๆที่
เสียงเบาแท้
เร่งเสียงหน่อยค่ะ
ที่คนทุกข์ที่คนทุกข์คนยากและซอยข้าวมาให้กิน แต่ละครอบครัวขออวยพรอวยใจให้ญาติพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นยืน
ให้ร่ำให้รวย
สาธุเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ หลังมาเทมาและเอา
ให้ได้
เอาก็บ่เป็นพี่น้อง
บ่เป็นเอเตียก็มาพี่น้องเอ้ยมาทางสาวสร้างมาว่าจังได
เอาน้องสั่งหน่อย
เราว่าบ่เป็นเราไหน
ขอบใจอ้ายเพิ่น
ขอบใจอ้ายเด้อที่ซอยเขาขอบใจละลายว่าบ่เป็น
มีแต่คนว่าบ่เป็นนะ
มันเข้าท้อง
แม่นวล
สบายดีพี่น้อง
มาทั้งคนออกเป็นอย่างน้อยหนึงก็คือไอ้ใหญ่
ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาช่วยข้าวช่วยน้ำ
ขอบใจ
อันนั้น
โดย
เอาให้คนถูกคนจน
โดย
ขอบคุณหลาย
โดย
เอามาให้แฮง
อ้าวป้าเมา
ๆเอาเว้าเว้าเลย
เอา
เว้าเลยจ้ะ
ว่างก่อนทั้งป้าเมาเองก็ขอขอบมกขอบใจทางอ้ายพรเนาะมาจาก USA ที่เพิ่นสนับสนุนซื้อข้าวซอยป้าเมา
โด
แล้วก็ยังแบ่งปันให้ผู้ขาดผู้เคินก็ขอขอบใจทั้งบ่าวแพงที่เอาประสานงานให้เป็นสะพานบุญให้เด้อ
ย โดย
ขออวยพรให้ทุกภาคส่วนทั้งสะพานบุญ แล้วก็ทั้งอ้ายใจดี ทั้งเอื้อยใจดี คุณแม่ใจดีเบิดสุขุสุขคน ทั้งทานยิ่งทานทรายเนาะทั้งคุณพ่อคุณแม่ ที่ซอยตลอดมาเนาะ พิเศษพิเศษในเคสนี่ก็คืออ้ายพรเนาะ
โดย โดย
ขอให้บุญค้ำนำสู่ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามา เงินไหลนองทองไหลเข้าโฮมเจ้าอยู่ทุกวันเด้ออ้ายเด้อ
โดย
คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะ ให้สุขสมหวังทุกประการ นอนก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ไปเที่ยวก็เป็นสุขเด้ออ้ายเด้อ ไปไสมาไสให้อ้ายตลอดปลอดภัย
โดย
ให้มีแต่คนฮักคนใคร่เด้ออ้ายเด้อ
โดย
ให้มีอีหนูเป็น <laughs> ย่านเมียเราฮ้ายเอ้ย บ่เอา บ่เอา
อีหยัง
สิให้มีอีหนูเป็นร้อยแล้วย่านเมียเราฮ้าย บ่เอาเด้อ ตัดออกเด้ออ้าย บ่เอา บ่มีเด้ออีหนูน่ะ อย่าไปฟัง
เว้าแนวใดซั่นแหละ เว้าใหม่
บ่เอา <laughs> พวกสิว่าสิให้มีอีหนูเป็นร้อย บ่เอาดอก
หวาน
เว้าอย่าอีหนูอีไหน มีแต่เอื้อยคนเดียวน่ะล่ะ
โดย
ตามนี้เด้ออ้ายเด้อ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเบิดครอบครัวเฮือนซาน
มื้อนี้
ทั้งอ้ายทั้งเอื้อย
ไปจักกระสอบเอื้อยมื้อนี้
มื้อนี้เจ็ดกระสอบ
เหลืออยู่จักกระสอบบาดนี้
เหลืออยู่เจ็ดเนาะของอ้ายพร
เหลืออยู่เจ็ดกระสอบเนาะ
แม่น
แล้วก็มื้อหน้าน่าสิเป็นมื้อหน้าพี่น้อง มื้ออื่นนี่ก็หลังงานบุญแล้วเนาะพี่น้องเนาะ งานแจกข้าว
เพราะว่าข้าวอ้ายเพิ่นซอยเหลือมาเนี่ย เพิ่นอุดหนุนนี่ 20 กระสอบ
โดย
แต่มื้อบุญ มื้ออันที่ลุงเพิ่นเสียชีวิตน่ะ ก็เอาไปซอยหกกระสอบเนาะ
โดย
แล้วก็ยังอยู่ 14 แล้วมื้อนี้ก็ออกไปเจ็ด ก็เหลือเจ็ด
โดย เอาพี่น้องก็เสร็จสิ้นเนาะ มื้อนี้ก็เรียบร้อยเนาะ
มาทางผู้ข้าพี่น้องก็ขอ
พรอ้ายเด้อ
ขอบบุญขอบคุณ
ก็ได้สิบ่ว่า
ขอขอบบุญขอบคุณแทนเบิดสุผู้สุคน พี่น้องเอื้อย แล้วก็เบิดสุผู้สุคน ผู้เพิ่นเอาให้ ผู้ข้าก็บ่ได้มีหยังหลาย ก็ได้มา
ยก
ซอย
ได้มายกก็มีแฮง
ได้มายกก็เป็นบุญเป็นกุศลคือกัน
โดย
พี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณ ทางอ้ายพรอยู่ USA เนาะ หรือว่าใดๆโดยก็ให้เจ้าฮั่งเจ้ามี
แม่นแหละ
ให้เจ้ามั่นเจ้ายืนเด้ออ้าย ที่สำคัญก็สุขภาพเข้มแข็ง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ สาธุ
สาธุเนาะ
น้องก็สิเป็นผู้ซอยบาด
ซอยพี่น้อง ซอยกัน ซอยไป เอาไปโฮงสีใกล้ๆนี่พี่น้อง นี่นี่
อยู่ก็มีแฮงมาอยู่
อยู่ก็มีแฮง ทำบุญซอยกัน
ไปไปเบิ่งพี่น้อง อยู่ไปบาดนี้ เพิ่นได้เพิ่นก็สิสีเลยพี่น้องเอ้ย จังสิเอาเมือง่ายเพิ่นว่า ไปสีเป็นข้าวสาร ไปเบิ่งพี่น้อง
น้ำซ่าไผนี่
โอ้พี่น้อง เพิ่นก็สิเอาไปโฮงสีเลย ก็ขอบมกขอบใจเด้อทางอ้ายพรเนาะ ซอยเหลือข้าวน้ำซ้ำปลาให้คนที่ขาดแคลน เพิ่นก็สิเอาไปโฮงสี แก่ไปโฮงสีกัน เอาโฮงสีไกลๆเลย เอาพี่น้อง โฮงสีอยู่นี่แหละพี่น้อง ຈານຄິດກະຍົກ <laughs> ເອົາໄປໂຮງສີເຂົ້າເລີຍ. ເຮີ້ຍ ຈານຄິດ. ຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກະຖືວ່າເຫຼືອຢູ່ເຈັດກະສອບພີ່ນ້ອງ ກະມື້ໜ້າບ່າວແພງກະຊິໄປຫາມາອີກເນາະ ຄົນທີ່ຂາດແຄນ. ມາຮອດນີ້ທາງບ່າວແພງກະຊິຂໍຈົບຄລິບສ່ຳນີ້ເດີ. ກ່ອນອື່ນກະຂໍຂອບມົກຂອບໃຈທາງອ້າຍພອນຫຼາຍໆ ທີ່ຊ່ອຍເຫຼືອຄົນທີ່ບໍ່ມີເຂົ້າກິນຂາດແຄນເນາະ ຢ່າງເຊັ່ນ ຍາຍຕີ້ ຄູດາວ ແມ່ນວນກະຂາດແຄນເຂົ້າ ນ້ອງສາວຊ້າງກະຂາດແຄນເຂົ້າ ແມ່ເຖົ້ານ້ອງວັນໃໝ່ ປ້າສາກະຂາດແຄນຄືກັນເນາະ. ປ້າສານີ້ຄືວ່າໜັກເລີຍພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຢູ່ຄົນດຽວເພິ່ນ ບາງທີກະຍາຍອ້ວນກະເອົາເຂົ້າປາອາຫານມາໃຫ້ເພິ່ນ ບາງທີເພິ່ນກະອອກໄປກິນນຳຍາຍອ້ວນ ໄປຢູ່ນຳບ່າວແພງ. ມາຮອດກະຊິຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເບິດທຸກຄົນທຸກຄົນເດີ.